หายท้องเลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
พังว่ะ โอ้
โอ้โห
เฮ้ยมันไม่จับจริงหรอกนี่มันจับยังปล่อยเลยไม้มันจับแกล้งนะ เฮ้ยมึงมึงลงลงแบบนี้เดี๋ยวเป็นไม้ร่วงอะลงแล้วปั่นด้วยอะ
ปั่นแล้วมันหนีไงเมื่อกี้
ไม่ลงลงลงแล้วปั่นไปเลยนะ
เออ
ปั่นไปเลย ปั่นแล้วมันหนีอะ
เออปั่นมันหนี ดู
ลง นี่นี่โอ้เสียหลักเสียหลักเสียหลัก
เสียหลักมันก็กลัว
ตลกเลยวะ
ตัวใกล้เคียงกันไม่กลัว
เอาไม่ได้เอาไม่ได้แล้ว มันจะกินนกมาคอเหรอ แก้วมาคอ กูปลอดภัย
โอ้ลืมเอาลืมเอาสายคล้องคอมาเมื่อชิบเป่ง
วันนี้ปลอดภัยวันนี้ปลอดภัย รอบมันตัวเดียวนะ
เฮ้ยโอ้โหนิดเดียวอ่ะ
โอ้ยตามไม่เลิกตามไม่เลิกตามไม่เลิกเฮ้ยโอ้โหหนีโอเวอร์ว่ะ ไม่เลิกตั้งนานแล้วนกอ่ะ ไปอย่างนี้หนุกนะ
อืม
เผื่อไม่ได้
มันเลย เอาไม่ขึ้นเร็วเลย
เล่นไม่เลิก เล่นไม่เลิก กูเป็นดาบสองให้
เฮ้ยนะ
บอกมันสูงมาต่ำกูจะซัดมันเอง ดีไหม
เออ
มันหนีกูอ่ะมันหนีเร็วเลยนะ
เออ
ดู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 
มันกลัวมั้ง
โอ้ย
เอาเหมือนกันนะเอานะเอาเอานะ
เอาไอ้สัตว์มา เฮ้ยกวนตีนมันมาเอาเลยเว้ย ไม่รอมึง
โอ้สวนมันหน่อยดิ กลับมาสวนแม่งเลย
แล้วมันเลี้ยวแคบสู้เราไม่หรอก กวนตีนมันไม่เอาเว้ย เอาละกูซัดเองขวัญหนี หนีเลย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  หนีหนีไม่ต่ำ
กล้อง ซูมได้ใกล้ๆนี่โหเห็นสวยเลยนะ
กูต้องพี่เดมาถ่ายอ่ะ
เออกล้องวิดีโอนี่ซูมถึงสบายเลยเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยว มึงโทรชวนเขายังอ่ะ
ชวนแล้วแต่เขาบอกว่าสอนเด็ก สี่โมงนู่นแหละ
มาได้บอกให้เขามาทันกี่โมง ทันอยู่แล้วลมมันมืดนะ
ลงมา
ทำอย่างเงี้ยนะ ตามนั่นเงี้ยนะ
อืม